น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่นำมาบำบัดแล้วมันปลอดภัยจริงหรือ รู้ไว้ใช่ว่า
ไม่แนะนำให้นำน้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆเนี่ยออกไปอุปโภคบริโภคถ้าไม่ผ่านการนำมาทำให้ purify ก่อนนะคะ โดยเฉพาะแหล่งน้ำทั่วไปเนี่ยจากการผ่านการตรวจเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่าก็ยังไม่ได้มาตรฐานแล้วก็นำมาอุปโภคบริโภคไม่ได้ น้ำเนี่ยค่ะก็เป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตของเรานะคะเรียกว่าเหมือนจะเป็นปัจจัยสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเราช่วยกันที่จะไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง ไม่ทิ้งน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลองนะสิ่งเหล่านี้มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น
เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเราทุกคน ขอแนะนำระบบบำบัดน้ำเสีย zyclonic จาก SCG พัฒนาขึ้นเพื่อขจัดกากของเสีย และปรับปรุงคุณภาพน้ำเสียด้วย กระบวนการทางชีวภาพและเคมีไฟฟ้าทำให้น้ำปราศจากเชื้อโรค สีและกลิ่น สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างปลอดภัย zyclonic จาก SCG นวัตกรรมเพื่อสุขอนามัยที่ยั่งยืน